เราเดินทางมาถึงบริเวณที่เป็นจุดที่เขารวมตัวกันของสาวรำวงครับ ไม่รู้ว่าเขาจะแบ่งเงินหรือว่าจะยังไงนะ เห็นรถจอดเยอะผมขออนุญาตจอดตามมาครับ แล้วก็จะมาที่บ้านนี้ไม่รู้ว่าสาว บ้านบ้านปกใต้ตื่นหรือยังนะ ขออนุญาตลงไปบ้านนี้ก่อนนะ เดี๋ยวโบแก้วจะนำทางเข้าไป เออ อ่าโอเคครับ เข้าไปดีกว่า อ่อนปะ บ้านนี้ใช่ปะที่เขารอ อ๋อบ้านบ้านนู้นเนาะ อ๋อไม่ใช่บ้านนี้ครับ ไปเลย อ๋อสาวๆรวมตัวแล้วนะเมื่อคืนที่ไปรำครับนี่ครับ สาวๆหลายคนกลับมาก็รู้สึกว่าจะมาเช้ามืดก็ไม่ว่ากันนะดูบรรยากาศการเดินทางและดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วสาวๆที่นี่เขาก็ทำนาทำไร่เนอะโบแก้วนะ
ใช่เขาทำทุกคน
เออทำทุกคนนะอ่าสาวๆไปรวมตัวแล้วพี่ไปนี่เขาจะไม่ว่าใช่ไหม ไม่ว่านะ
เราแค่ไปดู
เออแค่ไปดูนะแล้วก็ บรรยากาศด้านในเดี๋ยวให้น้องเป็นคนอธิบายโอ้โหบ้านเก่ามากดูดิ
อืมที่นี่มันจะใส่ใช้ไม้ทั้งสองชั้น
เออหอมไอ้บอกแก้วบอกแก้วกับอ่อนมาให้พี่ดูหน่อยดิโอ้โหบ้านเก่ามากครับสุดยอดมากๆเลยอะดูดิ บอกแก้วกับอ่อนให้พี่ถ่ายรูปหน่อยมามามา
ข้างในก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปดูเขาแบ่งตังค์เราค่อยมาดูอีกทีก็ได้ อ๋อนี่ครับบ้านเก่าจริงแล้วลายฉลุสวยมากเลยอะ อ๋อ มาโตยเลยครับอ่ายืนยืนให้พี่หน่อยยืนเออบอกแก้วอยู่นี้ก็อ่อน โอ้โหบ้านเก่ามากงามมากครับโอ้โหสุดยอด นะ หนึ่งสองสาม เห็นไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่อนรู้ไหมเป็นบ้านแบบ เป็นบุเป็นเรือนนะแล้วก็มีฉลุ ไอชานนี่สวยมากเลย
อ๋อเขา
เก่าๆนั่นเลย
เป็นสายนะ อันใดเป็นมานอนที่นี่แล้วก็เข้าที่นี่
เออ มาโต้ยเนี่ย
มาเอว
<laughs> มาแอล ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาครับไปไปไปดูดูตรงนู้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ
มันปกป้องคนเนี้ย
ครับ
อ๋ออ๋อ เออเออ
ป่ะป่ะ เออเรามากับสะใภ้บ้านปกเราไม่กลัวนะ <laughs> เรารู้จักแล้ว ป่ะเมื่อกี้สาวๆเดินไปก็
เดี๋ยวว่าอีนี่มึงเป็นใครกูไม่รู้จักมึงอะ
<laughs> รู้จักดิเมื่อคืนโบแก้วไปคุยกับสาวๆแล้วเพื่อนๆละรุ่นเดียวกันมาที่ไปรำนี่รุ่นเดียวกับโบแก้วหรือว่ารุ่นน้อง รุ่นเดียวกันนะก็เหมือนเป็นเพื่อนนะ
ใช่เหมือนกัน
โอ้โหเก่าทั้งนั้นเลยแต่บ้านเมื่อกี้สวยลายไม้สวย
เป็นเป็นอะไรบ้านยาย
เป็นบ้านยายอ๋อเป็นบ้านยายโบแก้ว บ้านปกตาเห็นไหม ดูลายที่เขาฉลุสวยมากครับทำด้วยงานฝีมือ อันนี้บ้านนี้เข้าไม่ได้แล้วครับเจ้าของบ้านห่วง
เจ้าของว่าเขาไม่อนุญาต
ไม่อนุญาตแล้ว ข้างบนเป็นวัดหรือเป็นโรงเรียนโบแก้ว
โรงเรียนโอ้วัดวัด
อ๋อบ้านหลังวัดหลังคายังเก่าอยู่เลยวัดบ้านปกแต่ว่ากำแพงเป็นเป็นปูน
หนูคิดว่าถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยนักเรียนจะไม่มาเรียนแล้ว
อ้าว อ้าวละ
ลอยขนาดนี้
อ่า โอเคผมขออนุญาตขึ้นไปที่บ้านนะ โบแก้วให้โบแก้วส่งซิกก่อนว่าพี่จะขอเข้าไปนะ <laughs> สาวๆเขาไม่ว่านะ
ผมไม่ว่าอะไร
อ่าโอเค มากับสะใภ้บ้านปกก็ขออนุญาตขึ้นไปเลยนะ ก็น้องๆอยู่ข้างบนพี่ขอขึ้นไปเลยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอไปรอด้านบนแล้วผมก็จะไปอยู่ด้านบนครับกับอันแน่นอนกินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขในการเดินทางพอดีน้องเปิดเพลงแล้วขออนุญาตเบา อาจจะตัดเสียงเพลงไปนิดนึงนะครับไอเสียงที่ผมพูดนิดนึง
ไปพี่เพลง
อ่ะมีคนให้ปีนนะโบแก้วส่งซิกให้ <laughs> มาชมค่ะ พี่จำเมื่อคืนที่พี่ไปตีกลองใช่ไหมฮะ จำได้อยู่ผมจำบ้านนี้ได้อยู่ อ่ารู้จักอยู่ครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวจะรอให้น้องๆรอให้ครบก่อน
ใช่รอให้ครบวัน
รอแป๊บหนึ่งนะครับก็ทั้งหมดกี่กี่คนไม่รู้โบแก้ว
ไม่รู้ <laughs> เราไปเล่นน้ำ
ก็ก็ไม่ว่ากันอันนี้คือผมเอาบรรยากาศจริงนะพยายามถ่ายโบแก้วเยอะที่สุดนะ <laughs> โบแก้วทำไมไม่ไปรำเขาด้วยล่ะ คนแต่งงานแล้วห้ามไปรำหรือว่ายังไง
ใช่คนแต่งงานแล้วเขาห้ามไปรำ
ต้องเป็นสาวๆเท่านั้น
ใช่ต้องเป็นสาวๆเท่านั้น
นะ แล้วทั้งหมดนี้รำกี่คนไม่รู้
ไม่รู้ อันระบบมีกี่ก้อน
ถามถาม
เก้าคน
เก้าก็เก้าคนนะอ๋อ นะแต่ผมดูเอาเป็นสีสันแบบวิถีชีวิตดีกว่านะจริงๆน้องๆสวยมากไปดูในคลิปตอนที่น้องๆรำเลยโอ้โหแต่งตัวแต่คนสุดยอดมากนะผมรู้สึกว่า นะผมก็เลยจะต้องมาดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ต่อนะแล้วก็มาขึ้นมาบนเรือนนะรู้สึกว่าเรือนที่นี่สุดยอดมากครับ มีศาสตร์เห็นไหมแล้วก็มีบ้านไม้นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่พี่คนที่เป็นพี่นี่คือเป็นหัวหน้าเหมือนหัวหน้าวงเลยใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนหัวหน้าวงอะ
เมื่อคืนเจอที่งานก็ยังไปอยู่แล้วก็มีพี่ของนวลไล่คนหนึ่งพี่ไม่รู้ว่าคนรำกับคนที่เป็นเครื่องดนตรีเขาแบ่งเงินกันไหมทุกคนต้องแบ่งไหม
แบ่งแบ่งกันหมดอะ
เท่ากัน
เท่ากัน
มันมือน้องแก่นมันมีสัญญามือหนักไง
อ๋อ
พี่อยู่
อ่านี่ครับ
เขามาหาพี่แล้ว
อ๋อโอเค
เออ
โอเคไม่ซุ้มค่า <laughs> ยังพูดไม่ได้ แล้วคนเล่นดนตรีนี่กี่คนนะครับ คนเล่นดนตรีกี่คนครับ
อันคอนอันแต้กันก็แล้วก็ตื่นทอนไทยกอง สองคน
คนเล่นดนตรีนะ
ใช่ คนที่ตีกลองหนึ่งคนแล้วก็
อ๋อ ตีกลองสองแล้วก็ที่ดีด
ใช่
แล้วยังมีพวกฉิ่งพวกอะไรอีกไม่ใช่หรอมีไหม
ไม่มีมีแค่มีคนเนี้ย
ไม่มีมีแค่สองคนอ๋อ
แล้วก็ที่เหลือก็เออขายขายสลัก
อ๋อมีใครคอยสลากนี่ก็ต้องมาแบ่งเงินได้ไหม
แบ่งแบ่งกันทุกคนอ่ะ
ก็ต้องแบ่งทุกคนอ๋อแล้วก็น้องๆที่นี่ก็คือมาแบ่งด้วยนะ เป็นเป็นบรรยากาศความรู้นะอ๋อนี่ครับ
รอกันแล้วรอกันแล้ว
นี่น้องน้องสาวคนนี้ที่ผมดูแล้วว่าคนมาเข้ามาเยอะมากคนเข้ามาดูเยอะมากอ่ะโอเค <laughs> ให้ดูบรรยากาศแต่ละคนให้ผมจำหน้าได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคนะ แต่งแต่งชุดอยู่บ้านก็นะสวยคนละแบบกับแต่งชุดรำวงขออนุญาตให้ดูด้านหลังก่อนนะครับแล้วมีน้อง นี่มีคนจะออกกล้องด้วยเห็นไหม
เอากล้องเลย
เห็นไหม เดี๋ยวพี่จะดูบรรยากาศเอาเป็นพอพิธีนะร้อยครบเก้ารอครบทุกคนก่อนแล้วดูวิธีเขาเอ่อ
เขาแบ่งกัน
แบ่งกันยังไงแล้วก็ พี่จะได้รู้ว่าเออมันเป็นแบบนี้นี่เองนะมันก็ไม่ง่ายหรือว่าแบบเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ดีกว่านะก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์นะครับความสุขอยู่ที่การเดินทางนะแล้วเจอกันนะครับ
ตามมือที่ไป มาเนาะ
<laughs> เจ้าบ่า <laughs> ตอนนี้คือพี่เขาเอาเงิน เงินออกมาแล้วใช่ไหมครับอันนี้อันนี้เงินทั้งหมดเลยหรือยังทุกคืนเลยหรือเปล่า
ใช่ ทุกคืนนะว่าเขาจะถามกันว่า เงินแต่ละคืนเนี่ยเอาเก็บไว้ที่ใครแล้วก็บอกว่าเอามารวมๆกันแล้วก็แบ่งกันทั้งหมดอะ
อ๋อจะมีแต่ละคนเก็บไว้ต่างหากใช่ป่ะไม่ใช่หัวหน้าวง
ไม่ใช่คนละวง
คือพี่ก็นึกว่ามีคนเก็บคนเดียวแต่ไม่ใช่คือแบ่งกันเก็บ
ไม่ใช่
แบ่งคนเก็บนี่คือจะมีคนรวมแต่ละคืนแล้วก็เอาเงินมากองตรงกลางแล้วก็จะแบ่งกัน
ใช่
อ๋อรู้แล้วนะ ก็ขออนุญาตดูดูบรรยากาศนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งผมไม่รู้จริงว่ามันเป็นแบบนี้เองผมถ้าผมไม่ได้มาที่นี่ผมจะไม่รู้เลยว่าเออเป็นแบบนี้นะเพราะปกติแล้วผมคิดว่าเหมือนว่าเออทางหัวหน้าวงถ้าเป็นบ้านเรานะจ้างหางเครื่องหรือแดนเซอร์
อ่า
มาก็คือให้ค่าแรงเป็นรายวันแต่นี่คือไม่ใช่
อ่า ไม่ใช่แบ่งกันหมดถ้าหากว่ามีคนมารำเยอะเราก็จะได้เยอะ
ไม่ใช่ เยอะๆ
ได้เยอะเออ
ทุกคนเท่ากันหมด
เท่ากันหมด
หัวหน้าวงได้เยอะกว่าคนอื่นไหมหรือว่าเท่ากัน
อันนี้ก็ไม่รู้คงจะเยอะนิดนึง
อ่าโอเค แต่พี่ไปคุยกับหัวหน้าวงก่อน <laughs> ก็ขออนุญาตคุยกับหัวหน้าวงก็ดูสาวๆหนึ่ง พี่ครับถามหน่อยหนึ่งได้ไหมครับ นี่พี่กำลังโทรหาคนอยู่นะถ้าอย่างเงี้ยถ้าปกตินี่คือเงินแบ่งเท่ากันทุกคนเลยใช่ไหมครับรวมรวมแม้แต่กระทั่งพี่เลยใช่ไหมอ๋อต้องเท่ากันหมดนี่นะหัวหน้าวงเป็นคนให้เป็นคนยืนยันแล้วนะครับผมก็รู้สึกเออแฟร์ดีนะ แล้วดูบ้านหัวหน้าวงครับเห็นวิวด้านล่างหมดเลยเห็นไหมบรรยากาศบ้านปกโอ้โหสุดยอดมากหลังคาเก่าๆแบบนี้ ผมรู้สึกว่าโอเคได้มาที่นี่มันรู้สึกมันได้ feel มากนะครับขออนุญาตหมุนกล้องไปดูสาวๆนะสาวๆจะหันหน้าหนีในช่วงเช้า <laughs> ขออนุญาตดูเลยนะครับค่อยๆหมุนไปให้ให้ค่อยให้น้องๆหลบสายตาทีละคน <laughs> บอกแก้วยิ้มไม่คนเดียวพอบอกแก้วยิ้มไม่พอ <laughs> ให้บอก หัวเราะด้วย <laughs> นี่ยังไม่ครบทุกก้อใช่ไหมพี่ ต้องรอให้ครบทุกก้อไหมครับ เราต้องรอให้ครบทุกก้อเลยนะ ก็เดี๋ยวรออีกสามก้อ ตกลงมีคนเล่นดนตรีสองคนจริงไหมพี่ มีสองคนนะขออนุญาตถ่ายรูปสาวๆหน่อยนะครับ สาวๆบอกให้สาวๆยิ้มยิ้มนะยิ้มให้พี่ให้พี่ดูหน่อยได้ปะ <laughs> ต้องให้หัวหน้าวงต้องต้องให้หัวหน้าวงบอกลูกบ้านนะว่าโอเคยิ้มอ่าให้อยากให้ยิ้มให้หน่อยนะครับยิ้มให้กล้องหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะพอดีช่วงเช้าอยู่
ใช่
หัวหน้าวงเมื่อคืนกลับกี่โมงครับ
สอง
ตีสองอ๋อตีสองกลับมานี่เลยอืมนะ พี่ถามถามน้องๆเลยได้ปะพี่อยากถามน้องเนี่ยชื่ออะไร เขาปกติถ้าไม่ได้เป็นลำนี่คือพี่ขออนุญาตถ่ายนะใกล้ๆนะ <laughs> บอกแก้วประสานงานไปแล้ว <laughs> ปกติถ้าไม่ได้ไปลำเนี่ยทำอะไรอยู่ครับ ทำงานเฮ็ดสั่งว่า
ถ้าหากว่าอันแดนไปลำวงนี้ให้การที่สร้าง
อ่า
กลางคืน
ฮะ
ก็ถ้าหากว่ามีแบบว่าไปลำนาก็ไปลำนาถ้าลำนาเสร็จก็ไม่รู้ทำอะไรก็อยู่บ้านแล้วก็
โอ้โห พี่ขอถ่ายรูปเลยครับ
ถ้าไงเวลาที่เขาขายเหล้าขายอะไรก็ขายเหล้า
อ๋อคือไข่แล้วด้วยนะ
ชื่อว่ามันมัน
คือคนดำนาผิวจะขาวน่าจะขาวอย่างนี้พี่ไม่ค่อยเชื่อเลยดูดิ
แล้วพี่เชื่อไหมว่าว่าหนูอะลำนา
ฮะก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก <laughs> ยังไม่เคยเห็นต้องให้เห็นก่อนถึงจะเชื่อกันว่าเออโบแก้วดำนาปลูกข้าวอะไรเงี้ย นะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออขนาดนั้นเลยนะ กันนี้ครับน้องๆแต่ละคนก็มารอเดี๋ยวนี่คือรอเขา
ช่วยเบื่อ
ตามคนให้ครบนะ นี่คือเงินกองกลางแค่คืนเดียวโอ้โหนี่ครับได้ feel มากเพราะผมไม่มาผมไม่รู้นะเพื่อนๆก็จะได้รู้ไปพร้อมๆกับการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์นะครับ นะถามชื่อทุกคนได้ไหมพี่ขออนุญาตถามทุกคนได้ไหมเขาจะตอบพี่ไหม อันนี้ชื่อชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะ คะ
ครับผม
คำภู คำพูน
คำพู
คำคูแล้วน้องคนที่สองชื่ออะไรครับ
หรือยังอะ
บอกชื่อยังว่า
อะไร
<laughs> เราไม่กล้าตอบละ ชื่ออย่างวะ เอ้ยดีอ่าคนคนที่สามชื่ออย่างวะขอขออนุญาตขออนุญาตถ่ายนะชื่ออย่างวะ
น้าหน่อย
ตาลน้อยนะครับ โบแก้วไม่ถามแล้วถามมาบ่อยแล้วชื่ออย่างวะ
หรือยังอะ กองติ๊บ
กองติ๊บกองติ๊บชื่ออย่างวะ
สามพอ
จามพองจามพองนะครับชื่ออย่างวะ เอ้ยตาลโอ้โหเอ้ยตาลคนชื่อเอ้ยตาลนี่สวยทุกคนไม่ว่าจะบ้านกาดบุ้งก็สวย
จริงเหรอ
<laughs> จริงนี่เอ้ยตาลบ้านปก
แล้วเขาสวยไหม
สวยดิ
น่ารักไหม
น่ารักน่ารักพี่เห็นแล้วอยู่ในงานโอ้โหมีหนุ่มๆมาเต็มเลยชื่ออย่างว่า คำ คำมู่นะ ได้พี่เดานะอายุที่น้อยๆเนี่ยพี่พอจะเดาอายุพี่พอจะเดาเล่นๆนะคนเนี้ยน่าน่าจะมีสองคนเนี้ยที่อายุน้อยสามคนเนี้ยพี่ว่าน่าจะอยู่ประมาณสิบห้าสิบหก หนึ่งสองได้ไหม ได้ไหมครับ อายุจะถามว่าอายุเท่าไหร่นี่จะถามว่าเท่าไหร่ อายุกระฮือเอาเอาต้องอายุกระฮืออ่ะปกติพี่จะถามแค่กระฮือพี่ต้องบอกอายุกระฮือนะ นะโซนสิบห้าสิบหกหมดเลยอันนี้น่าจะประมาณ พี่ทายนะสิบแปดสิบเก้าได้ไหม
ถูกเลย
ถูกเลยนะโอ้โหแม่นจัดพี่ทายนะคนนี้นะอายุสิบเจ็ดสิบแปดไม่เกินนี้ถูกปะ ถูกไหม
สิบเจ็ดให้
สิบเจ็ดปะ นะ
เออ
โอ้โหแม่นจัดแล้วน้องคนนู้นจะอายุประมาณสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดได้ไหมนะอ่าโบแก้วอายุยี่สิบพี่ไม่ทายแล้ว
แก่แล้วยี่สิบ
แต่งงานแล้วไม่อยากถามเลยโอเคได้นะ ก็เดี๋ยวรอให้ครบทุกคนก่อนแล้วก็ดูบรรยากาศการแบ่งเงินอีกครั้งกับการเดินทางมาของผมนะครับมันรู้สึกว่าสุดยอดมากครับถ้าไม่มานี่ไม่ได้รู้นะต้องขอบคุณน้องสาวผมเลยนะแล้วก็ แฟนด้วยลุงดอมที่พาพี่มาแต่พี่ต้องไปกินข้าวที่บ้านด้วยนะ พอดีน้องๆกลับมาดึกเลยไม่กล้าไว้วานเขาไว้โอกาสหน้าถ้าได้มาอีกผมจะมาอาจจะมาหาครัวของน้องๆ เหล่านี้อีกครั้งนะครับเดี๋ยวรอชมเขา แบ่งตังแล้วก็อะไรดูเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมความรู้ไปพร้อมๆกับกับผมกับอันแน่ทวนนะครับ ก็ดูเวลานะตอนนี้ก็คือเวลาที่ที่เนี่ยครับที่เชียงตุงก็เก้าโมงจะครึ่งน้องๆเขาก็เอาเงินมานับก่อนนะระหว่างนี้ผมก็คุยไปด้วยนะว่า บรรยากาศเกี่ยวกับการไปรำเนี่ยว่าเป็นยังไง เมื่อกี้ผมถามน้องๆที่เนี่ยนะครับถามหัวหน้าวงเขาบอกว่าการเตรียมตัวไปรำเนี่ยผมถามว่าไปกี่โมงเขาบอกว่าการเตรียมตัวไปรำของเขาเนี่ยคือเริ่มประมาณห้าถึงหกโมงเย็นใช่ไหมโบแก้ว นะ ห้าโมงเย็นก็ถึงจะไปรำที่นู่นใช่ป่ะแล้วเวลาซ้อมแต่พี่อยากถามเวลาซ้อมเนี่ยโบแก้วเขาซ้อมกันยังไงเขาซ้อมกันก่อนไปรำไหม เฮ้ยแล้วเขาจะรู้จังหวะเพลงอะไรอย่างงี้เลยใช่ป่ะ คือปกตินี่คือจะเป็นชุดที่ไปรำทุกทุกปีเลยใช่ป่ะเขาก็จะรู้ เออเมื่อปีที่แล้วพี่พี่ว่ามีอีกคนหนึ่งแต่พี่ไม่รู้ว่าใครมีคนอีกคนหนึ่งที่พี่เป็นเพื่อนพี่ใน Facebook แต่ว่าไม่อยู่แล้วไปอยู่มาเลเซียไม่รู้ว่าในนี้รู้จักไหมชื่ออะไรนะ มีคนหนึ่งอะ น่าจะใช่มั้งก็เป็นเพื่อนพี่ใน Facebook อยู่ ที่ไปอยู่กับพี่สาวอะนะเออแล้วก็อีกคนหนึ่งนะเมื่อปีที่แล้วพี่เจอแต่ปีนี้พี่ไม่เห็น เออนะ เฮ้ยอยู่ไทยเหรออ๋อพี่นึกว่าอยู่มาเลเซีย <laughs> ไม่ใช่อยู่ไทยนะโอเคอยู่ไทยนะที่เหลือนี่ก็คือจะเป็นน้องๆที่ยังคงอยู่อยู่ที่บ้านปกนะ ปกแก้วแล้วเวลาที่เขาร้องเพลงเนี่ยมันจะมีช่วงจังหวะที่เขาร้องเพลงเนี่ยเขาจะรู้ได้ว่าเขาต้องร้องเพลง
บอกว่าคอยไปใช่ไหม
ไม่คือไม่เขาเขาร้องเพลงเวลาเขารำวงเนี่ยเวลาเขารำรำรำเสร็จใช่ป่ะจะมีท่อนที่เขาต้องร้องเพลงอ่ะ มันเป็นเพลงของไทยเขินหรือว่าอะไร
ใช่เพลง
ไทยเขินจะมีอยู่บางช่วงที่น้องๆเขาจะร้องกันใช่ไหมครับอืมนะอันนี้ก็คือเขาจะรู้โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว นะ โปรแก้วไม่ลองไปรำวงเนี่ย แฟนจะได้เตะเอา
ไม่เอาอ่ะ
เหรอเอาไม่เอานะโอเคแล้วพี่ถามเลยดิอันนี้คือถามเป็นความรู้นะ เวลาหนุ่มๆมาลำเนี่ย ก็เหมือนเขามาจีบใช่ไหม
เหมือน
แล้วสาวเนี่ยแล้วสาวๆเนี่ยเขา เขามีความรู้สึกยังไงถามหน่อยได้ไหม อ่ะถามเอ้ยตาลนึกว่าถามเอ้ยตาลถามเอ้ยตาลมีความรู้สึกยังอ่ะรู้อ่ะถามเอ้ยตาลนี่เขาฟังพี่ออกป่ะเอ้ยตาลฟังพี่ออกป่ะ ถ้าอย่างเงี้ยผมถามหน่อยได้ไหมครับเอ้ยตาลเวลาที่มีคนมาจีบเราเงี้ย ก็ก็คุยด้วยมารยาทใช่ไหม นะแต่ว่าเราจะคุยด้วยไม่ไม่คุยด้วยก็คือยังไงแต่ว่าเราก็ต้องรำเวลาเขามีตั๋วมาใช่ไหมครับ แล้วเราขอขอเบอร์นี้ถามจริงๆนะเขาขอเบอร์นี้ให้ให้ไหมหรือว่าไม่ได้ให้หรือว่าแล้วแต่ นะอยู่ที่ว่าเออคุยดีไม่ดีอะไรอย่างงี้นะ นะอันนี้คือถามเป็นความรู้นะครับเพราะว่าผมอะสังเกตเห็นหลายคนไปรำเนี่ยแล้วเขาเหมือนจะมีการขอเบอร์แล้วก็มีคุยอะไรเงี้ยเออถามอีกนิดนึง นอกจากเงินค่ารำวงเนี่ยที่เราจะได้เนี่ยที่เราจะได้เนี่ยเขามีแบบเหมือนให้แบบพิเศษตั้งทิปเออมีทิปมีไหม มีไหม เอ้ยตาล
ถ้าว่าไปรำบ่อยๆไงคงไม่มีไม่รู้
ไม่มีใช่ป่ะนอกจากเงินที่เขาซื้อตั๋วมาแล้วก็ เอามาแบ่งกันเท่านั้นแต่ทิปก็คง อาจจะมีบ้างแต่ว่าผมไม่รู้นะแต่คือไม่เห็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ระหว่างรอนะคนยังไม่ครบก็ขาดอีกสองนะขาดอีกสองคนใกล้แล้วอีกสองคนนี้อยู่บ้านไหนเอ่ย บ้านนี้นะแต่แต่พี่ไม่แน่ใจว่าคนไหนนะ
Phải kịp mà bà.
ก็จะต้องรอให้ครบนะเพราะว่าตรงนี้คือโอเคผมคิดว่า แบ่งเป็นกองกลางดี
Phải ngân đi đó.
นะ อ่าระหว่างนี้ก็ ดู
Tôi với đồ mơ cái gì?
พี่สาวแกะกระเทียมด้วยนะ อ่าโอเคครับดูเป็นความรู้แล้วผมก็พยายามจะหาคำถามที่รู้สึกว่าผมเนี่ยไม่รู้มาก่อน นะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้ว่าเออมันเป็นแบบนี้อย่างนี้อะไรแบบนี้เลยนะก็หวังว่าหลายคนคงได้เรียนรู้ไปนะครับผมจริงผมคิดว่านะ คนหลายๆคนที่ไปอยู่ที่งานเรามก็ จุดที่ผมอยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอกนะว่ามันมันเหมือนกันไม่เหมือนกันบางคนก็คิดว่าไปเอ่อรำวงไปก็ เอ่อไปรำอะไรเงี้ยแต่แต่ปีนี้ผมไม่ได้รำนะพอดีบอกก่อนไม่มีเพื่อนไปรำเลย <laughs> พี่น่าน่าจะไม่ด้านพอ
ทำไมทำไมไม่ชวนเพื่อนมา
ก็ถ้าบัวแก้วรู้บัวแก้วอยู่เมื่อคืนพี่ไปแล้วพอดีคือสุดท้ายพี่ไม่ได้ไปไงพี่ไปสองคืนพี่ก็ไปดูน้องๆตรงนี้สองคืนเลยนะชุดสวยเออถามเรื่องชุดหน่อยดิ เวลาชุดเนี่ยมีเองอยู่แล้วใช่ไหม
มีเอง
ได้ไปเช่าไหมหรือว่าตัดไว้อยู่แล้ว
ไม่ได้ไปเช่า
คือชุดของแต่ละคนเองอ๋อก็เก็บไว้นะก็เอามาใช้ทุกปีนะ อืมก็ดีนะไม่นั่นนะก็จริงๆก็ผมคิดว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเป็นประเทศไทยเราเนี่ยเขาก็ต้องมีค่าชุดค่าค่าใช้จ่ายการชุดแต่ว่าชุดชุด อ่ะชุดของ
Không ma từ cái nào không có ai không được.
น้องๆพวกเนี้ย เขาก็น่าจะเก็บไว้ใช้ในปีถัดๆไปเรื่อยๆพี่ถามดิ จากที่น้องบัวแก้ว
Ờ.
บอกว่าบางคนไปทำนา ในช่วงฤดูกาลที่เขาแบบว่ามีจะต้องไปขายเหล้าอะไร ตาม
Chú bà ông ma có đi bà là.
ตาม ร้านก็มีใช่ไหม
ใช่ก็เวลานี้แหละว่ายังไม่ทำนาใช่ไหม
เอออย่างที่บัวแก้วไปขายเหล้าเงี้ยเออก็ต้องไปเออก็จะมีหนุ่มๆมาซื้อเหล้าอะไรเงี้ยอ่ะอย่างที่บ้านโป่งเนี่ยขายตรงไหนพี่ยังไม่รู้
ใคร
ทางไหนอะ พี่ไม่ได้ผ่านมาใช่ไหม
ผ่าน
อ่ะพี่ผ่านมาด้วยใช่ป่ะ อ๋อผ่านแต่พี่ยังไม่เห็นไอ้ที่ว่าเขาทำเป็นนาแต่ แล้วที่รายการเดี๋ยวนี้เขามีขายไหม ไม่มีแล้วนะ <laughs> ไม่มีแล้วนะอันนี้คนไหนมาที่ว่าไป ขายมีนี่มีกี่คน
หมดแหละ
ทั้งหมดเลยก็จะเวียนไม่แล้วแล้วทุกคนจะไปเวียนกันขายหรือว่ายังไงพี่ไม่เข้าใจ
มันก็มีหลายๆที่ไงที่ละสองคนหรือว่าสามคน
อ๋อคือจะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไอ้ที่เดียวคือทุกคนขายเพียงว่าจะจะแบ่งที่ให้ใครจะทำขายตรงไหนอ๋อแบ่งที่ให้กันก็เหมือนร้านคนละร้าน นะเข้าใจแล้วนะ แต่พี่ก็เห็นเขาลงรูปอยู่แต่พี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนวันหน้าบัวแก้วจะต้องพาพี่มาแล้ว <laughs> บัวแก้วกินเหล้าเก่งไหม
ไม่เก่งอะกินแป๊บเดียวก็เมาแล้ว
เหรอพอๆกับพี่เลย <laughs> นะ ที่ถามหน่อยน้องๆพวกเนี้ยปกติถ้าไปขายแล้วนี่ต้องกินเหล้าได้ไหมครับต้องดื่มเหล้าด้วยกินด้วยไหมแสดงว่าต้องคอแข็งมากเลย
กินด้วย กินด้วย
ฮะ
พี่พี่ต้องมาพนันกับเขาแล้ว
เก่งไหม โอ้
ต้องมานั่งกินเหล้า
พอเดี๋ยวพี่กลับบ้านไม่เอ้ยกลับห้องไม่ถูก <laughs> พี่เชื่อว่าพี่สู้ไม่ได้แน่เลยนะ แล้วยังเอาถามนิดนึงเวลาไปเนี่ยหนาวไหมครับเวลาไปลำเนี่ยหนาวไหมกลางคืน เวลาไปไม่หนาวละชินแล้ว
ว่าเราเลยเลยเลย
อ่ะ
มันก็ร้อนนะ
อีกเอาอีกคำถามหนึ่งเวลาก่อนไปไปลำเนี่ยอายไหมแบบเขินไหม ไม่เขินต้องจิบเหล้าไปก่อนไหม <laughs> นี่ถามถามเป็นความรู้จริงๆคือพี่ไม่รู้
ไม่หรอกธรรมชาติเราอย่างนั้นไปแหละ
มีไหม เอาไปงี้เลยนะชินแล้วนะอ๋อสาวสวยที่นี่เขาจะชินแล้วกับการไปรำคือนี่เป็นวิถีชีวิตของเขาผมถามเป็นความรู้เท่านั้นนะครับไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่นเลย นะก็หวังว่าเพื่อนๆที่ตามชมการเดินทางผมก็คงจะได้ทราบข้อมูลน้องๆนะผมก็อยากจะรู้กันคือถามด้วยความไม่รู้ถ้าเกิดจริงๆรู้แล้วคงไม่ถามนะแต่คนรู้แล้วให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้แต่ผมถามจากปากน้องๆเนี่ยชัวร์เลยนะของแท้ของพี่ที่เป็นหัวหน้าวงอะไรเนี่ยคือแบบผมคิดว่ามันได้ข้อมูลที่ถูกต้องจากเพื่อนๆคอมเมนต์เองโดยที่แบบ คาดการณ์เอาเองไม่ผมว่าไม่โอไม่ไม่ค่อยดีนะต้องถามน้องๆเลย
เสื้อมันไป เอานั่นหมาของเรามา
ผมกำลังฟังฟังหัวหน้าวงพูดอะไร <laughs> หัวหน้าวงพูดอะไรเอาไอ้แก้วแปลพี่ก็พูดอะไรมามาหรือไม่มาเลยนะ
อะไรเขาบอกว่าคนอีกคนอ่ะเขารอ หัวหน้าวงอีกคนนึงเขาเขาถือเงินเอาไว้
อ๋อ
บอกว่าทำไมถึงยังไม่มาเขารอกันอยู่นอนรอนานแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวก็คงมาอ๋อโอเคได้อ๋อเข้าใจแล้วโอเคครับนะเดี๋ยวรอต่อไปนะอยู่กับการรอครับแต่ผมผมชอบนะมีสาวสวยอยู่ใกล้นี่ผมรอได้ตลอดทั้งวัน <laughs> โอเคนะอย่าลืมติดตามชมการเดินทางของผมต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ โอเคครับวันนี้คนไม่ครบครับสาวๆหิวข้าวก็ทุกคนจะแยกย้ายกันไปกินข้าวนะรวมทั้งผมรวมทั้งบัวแก้วด้วยนะ ก็ขอบคุณหัวหน้าวงขอบคุณมากเลยโอกาสหน้าจะมาเที่ยวใหม่นะครับป๋าหัวหน้าวงจะไปฉีดยาสาวๆหิวข้าวไอเราก็หิวข้าวด้วยบัวแก้วหิวข้าวไป ขออนุญาตลาเลยครับเอาไว้ดูวันหน้าเขาแบ่งเงินแต่คือเขาก็คือแค่เฉลี่ยหารเงินเท่ากันแล้วเขาก็แบ่งกันนะแค่นั้นนะบัวแก้วนะ อืมแค่นั้นแหละไม่เป็นไรนะได้เห็นหน้าสาวๆพี่ก็พอใจแล้ว โบแก้วบอกสาวๆแล้วพี่ขอถ่ายรูป ทั้งทั้งเจ็ดก้อนได้ไหม ก่อนก่อนไป นะขออนุญาตขอถ่ายรูปน้องๆก่อนไปนะเผื่อว่าใคร
เก้าเก้าเก้าอย่าเพิ่งเอ้ย ถ่ายพุงแก้มมา
ๆเออยืนยืนถ่ายให้หน่อยให้งามๆให้หน่อย
แม่กับแม่
<laughs> เดี๋ยวน้องหนีหมดแล้ว <laughs> เออ โอเคนะได้ไหมไปแล้วโอเคผมก็อนุญาตไปดักหน้าน้องก่อนถ่ายรูปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เหลือหกก้อนก็ยังดีอ่ะก้อนที่เจ็ดไปแล้ว <laughs> อ่าพี่ขอถ่ายนะครับบอกแก้วมายืนนะอ่ะโอเคนะ โอเคนะนี่สาวๆบ้านหนองปกนะครับ ก็ สาวงามที่ไปรำวงที่งานหลายๆ ปีทุกปีไปรำทุกปีเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่นะโอเคเรียบร้อยครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะ ที่อุตส่าห์ให้พี่ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอที่บ้านโอเค มาบอกแก้วไปเรากินข้าวกันอ่อนด้วยนะหิวข้าวกันแล้วนะ ไม่เห็นแบ่งตังค์แต่ให้หน้าสาวๆพี่ก็พอใจแล้วเออต้องเราจอกๆเลย
ท้องร้องจ๊อกๆเลย
พี่จำได้ไม่พี่จำได้ไม่ทุกคนนะพี่จำชื่อเอ้ยตาลได้เพราะเอ้ยตาลมีเกือบทุกบ้านนะ
เหรอ
เออแล้วคนคนแรกชื่ออะไรนะ
อะไร
คนแรก ดาวเด่นประจำจะประจำทุกปีนี่ชื่ออะไรนะ บอกแก้วก็จำไม่ได้นะ
จำไม่ได้
แค่แค่มาเป็นสะใภ้ที่นี่เองนะ งวดหน้าไปลำนี่บอกพี่ด้วยนะพี่จะบอกให้ดงดอไปดักหน้า <laughs> หน้าก่อนวง ก่อนเข้าไปลำโดนโดนมีใครโดนเตะนี่พี่ไม่รู้นะพี่ไม่ช่วยนะ <laughs> โอเคนะโอเคดูสาวๆแยกย้ายกลับบ้านครับแล้วเราก็เดินทาง ไปบ้านบกแก้วต่อกับอันนายถกินที่ออนไลน์อ๋อนี่ฮะ บ้านสาวนี่ก็อยู่นี่นะอืมบ้าน เก่าดีมากเลยแต่ก็เริ่มปรับเปลี่ยนแล้วนะ ใช้ได้ครับเห็นไหม
นี่บ้าน
นี่อยู่บ้านเหนือบ้านใต้หมดเลยอะ
ใช่บ้านเหนือบ้านใต้
อ๋อ ไม่มีบ้านอื่นเลยนะบ้านปกอย่างเดียวนะอืม ดูสาวแต่ละคนแยกย้ายนะครับแล้วผมก็จะแยกย้ายไปกินข้าวด้วยเช่นกันครับ ก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางต่อได้นะครับ ดูสาวๆแต่ละคนไปบ้าน อ๋อมีมอเตอร์ไซค์มานะ แต่ว่าเวลาไปนี่คือเอ้ยตาลเวลาไปนี่คือเขาจะมีรถมารับใช่ไหม มีรถมารับคือจะเป็นรถที่ว่ารถสามล้อใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเค
เอาค่ะ
แล้วบ้านเอ้ยตาลหลังไหน บ้านใต้อ๋อโอเคขอบคุณครับอ่าบ้านเอ้ยตาลบ้านใต้เอ้ยบ้านเหนือ
บ้านเหนือบ้านเหนือนี่บ้านใต้
แล้วแล้วนู่นบ้านไหนอะ เราสองคนนั้นเดินมาไม่ไกลใช่ไหมอยู่บ้านนี้ใช่ไหม เอ่อที่ว่าตอนแรกเราจะไปคือน้องสองคนนี้อยู่บ้านนี้นะใครที่อยากมาเที่ยวบ้านน้องก็ดูบ้านเราเองนะบอกได้แค่ตามที่ผมเห็นนะ ก็ผมรู้จักแล้วผมมีโบแก้วมาคนเดียวพี่ก็ไปทุกทุกบ้านแล้วนะไปคราวนี้เราไปกันแล้วโบแก้วไป เราไปกินข้าวบ้านโบแก้วนะ
ใช่ใช่ไปไป
จะทำกับข้าวหรือว่าทำไว้แล้ว
ทำออกมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวบ้านโบแก้วกันต่อนะครับ
ไม่ทำออกมาแล้ว
โอเคได้จ้ะโอเคจ้ะ